สวัสดีนะครับ วันนี้มา อัปเดต หลวงปู่ถึงไหนแล้ว นะครับ ล้างหลวงปู่ นะครับ พระองค์นี้ลึกนะฮะดู เม็ดใบโพเม็ดนี้นะฮะ ลึกมากนะครับ นะฮะนี่สันโพ ส่วนลึกนะฮะ นะครับ เดี๋ยววันนี้คิดว่าคงจะโอเคนะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดนึง นะครับ ดูว่าส่วนไหนพอจะเอา ออกได้อีกบ้างนะฮะ นะครับ ล้างองค์เดียว นะครับองค์นี้ปล่อยไว้นะครับ หลวงปู่องค์นี้ก็ปล่อยไว้ นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม รับชมนะครับ ศึกษาร่วมกันนะครับ นะฮะ เนื้อเขานี่โอ้โหไม่มีอะไรเข้าไปในเนื้อพระเลยนะครับ นะฮะ หิน ดินแกร่งมากคม นะครับ ดูฝั่งนี้มั่งนะฮะ พระลึกองค์นี้ นะครับ ฐานคม นะครับสมบูรณ์ นะครับ ขอบคุณนะครับ พี่ๆกดไลค์ นะฮะคอมเมนต์ บางคอมเมนต์ก็ <laughs> นะไม่เป็นไรครับรับได้นะฮะ แต่แรงไปหน่อยนะคุณพี่คอมเมนต์ นะฮะ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากัน ชอบยังไงก็ทำอย่างนั้นนะครับ นะฮะ สวัสดีครับ